สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องของกินเที่ยวไปกับโต้งนะครับ สำหรับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ บริเวณ นี่ครับ เซเว่นครับลานจอดรถเซเว่นใหม่พื้นที่ตรงนี้ สีเทพครับ เมื่อก่อนสีเทพตรงนี้เป็น โรงภาพยนตร์ ชื่อว่าโรงภาพยนตร์สีเทพนะครับถ้าท่าน เป็นชาวจังหวัดนครพนมหรือใกล้เคียงหรือเคยเข้ามาในพื้นที่ของ ในตัวเมืองจังหวัดนครพนมนะครับตรงนี้ก็คือโรงภาพยนตร์สีเทพครับตอนนี้ได้ถูกรื้อทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ นำมาเป็นในรูปแบบของการปรับปรุงธุรกิจ นะครับในรูปแบบใหม่แล้วบริเวณก็เลยอาจจะแปลกตาไปนะครับ บริเวณนี้สีเทพตอนนี้ยังช่วงเช้าอยู่ครับ ช่องของเรากินเที่ยวไปกับโต้งวันนี้จะมีอะไรพิเศษในช่วงของวันพิเศษพิเศษช่วงของสงกรานต์ ติดตามกันครับวันนี้ และที่สำคัญคือ เราไปหาร้านอาหารเช้าทานกันดีกว่าครับ ร้านนี้เลยครับผมเห็นแล้ว Morning Eat นี่ครับร้านนี้เลยครับ อยู่หน้าบริเวณโรงแรมสีเทพครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ร้านนี้
สวัสดีครับเชิญครับ
โอ้ดูครับบรรยากาศครับคุณผู้ชมครับ มีของฝากด้วยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารเช้า บรรยากาศครับ ตอนนี้มันเข้ามาในบรรยากาศกาแฟเวียดนามร้านนี้มีกาแฟเวียดนามนะครับมีอาหารเช้าเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมได้ดูเมนูนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศดีด้วยแล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อาหารราคาหลักสิบ เครื่องดื่มหลักสิบ ก็มีนี่ครับ ไข่กระทะ ร้อนด้วยนะฮะมีโจ๊กมีโอ้หลายอย่างเลยครับมีต้มเส้นมีข้าวเปียก ข้าวต้ม ก็เดี๋ยวผมทาน กาแฟเวียดนามดีกว่าเรามาชมบรรยากาศกันวันนี้เรามากับ นางเอกของช่องเราครับน้องมิ้นเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเรามาสั่ง ขนมปังนี่มันเป็นขนมปังอะไรนะมิ้น
ขนมปังยัดไส้
อ๋อเขาเรียกขนมปังยัดไส้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นอาหารแนวสไตล์ของ นครพนมแล้วก็ในพื้นที่ ในย่านทางแถบอีสานทางลุ่มน้ำโขงนะครับก็เป็นอาหารที่เราได้รับอิทธิพลมาจาก ฝรั่งเศสนะครับแม่เอาละครับเดี๋ยวสั่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่า หน้าตารสชาติของอาหารจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ ใช้เวลาไม่นานครับอาหารเช้าเรามาแล้วครับตั้งบนโต๊ะครับไม่ถึง10 นาทีครับรวดเร็วมากทันใจวันนี้เราสั่ง ไข่กระทะร้อนนะครับร้อนจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นกระทะร้อน นะครับน่าทานมากครับดูหน้าตาแล้วเรามีขนมปัง ยัดไส้นะครับในเมนูก็เขียนงั้นนะครับแล้วก็มีนี่ผมสั่ง ไข่ลวกพร้อมด้วยกาแฟเวียดนามมา แล้วก็ น้องมินก็กาแฟเย็นนะครับ เอาละครับเดี๋ยว มาดูหน้าตากัน ดูหน้าตาแล้ว <laughs> เรามาชิมรสชาติกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ถามน้องมิ้นก่อนเลยดีกว่านี่
ไข่ร้อนมาก
ไข่ร้อนมากก็กระทะร้อนไง เป็นไงฮะรสชาติ
รสชาติร้อน
รสชาติร้อน นี่ครับขนมปังยัดไส้ต้องบอกว่า ผมแอบมาชิมแล้วล่ะ อร่อยครับเลยต้องสั่งอีกรอบหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยวผมขอเวลาจัดการตรงอาหารเช้าสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรา กลับมาคุยกันอีก หนึ่งรอบสำหรับอาหารเช้ามื้อนี้ครับ ไข่กระทะนะครับเนี่ย ดูจากหน้าตาแล้วก็รสชาติใช้ได้เลยนะครับ ราคาหลักสิบ เป็นกระทะร้อนด้วยนี่นะ เป็นกระทะร้อนนะครับ
อืม
แล้วก็ อันนี้ผักนี้ไม่ใช่ได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าพอดี น้องมิ้นไม่ทาน มะเขือเทศ
ตัวดีเลย ไอ้เต้ยตายเพราะอะไร ไอ้เต้ยอะ
ขนมปังครับ ข้างในครับ
ไอ้เต้ยที่นั่งอยู่ได้ฟังไอ้เต้ยกล้าม
มี
เนื้อปัง
หมูยอกุนเชียงแล้วก็
เจ็ดร้อยที่เล่น
เป็นหมูสับปรุงรสนะครับ เดี๋ยวผมจะชิม ร้อนๆเลยนะครับเนี่ย ขนมปังนุ่มมากแล้วก็กรอบนอก นุ่มใน
เรา ขากลับนึกออกแล้วไอ้วัดที่เราจะขึ้นกับพ่อ
ส่วนกาแฟนี่ครับเป็น
คนไม่เต็มเลยที่มัน
กาแฟเวียดนาม
ที่มันอยู่บนนั้นหาวาดรูปเลย ไปมา หมดเลยคนเกือบพันนะ
แถมวันนี้ผมยังเพิ่มเติมไข่ลวกมาอีกหนึ่งที่ด้วยนะครับ แล้วส่วนกาแฟเวียดนามมาเป็นเซตนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองชิมกาแฟเวียดนามมาเป็นเซตแบบว่า ชงมาในรูปแบบของกาแฟเวียดนาม
ต้องไปล้างนะ
พูดถึงราคาก็ไม่แพงนะครับ หลักสิบครับ
ดูวันนี้ก่อนถ้าวันนี้ทำตัวดีค่อยให้
ดื้อมากดื้อมากน่ารำคาญ
อยากได้ไหม
ล้างอีกนะรถน่ารำคาญโอ้โหรถขนาดนี้แล้วมีพ่วงยาวอย่างนี้
บอกเลยว่าเก็บให้มาตาดีกว่าที่บนหลังตู้เห็นป่ะ
แล้ว
จำได้ไหม
อยู่บ้านปู่อ่ะ
ถ้าวันนี้ดื้อหมดให้มาตาแล้วให้มาตาอะไรก็ดื้อ
แล้วก็ไม่รักแล้วรักแต่มาตาเดียวต่อไปก็จะพามาตามา
สำหรับผู้ชม นะครับท่านใดที่สนใจร้าน
เต็งมาก กับการดื้อของคุณ
อาหารเช้านะครับก็ ติดตามมาได้ที่ถนนศรีเทพนะครับ อยู่ถนนศรีเทพ
ไปพูด
อยู่ข้างโรง หน้าโรงแรมศรีเทพ
จับด้วย
นะครับ
ปากเหมือนป้าเลยนะ
ขนาดขาดีกว่าเดินเจ็บขา
รสชาติเข้มข้นเลยครับ เราจะเรียกว่า อาหารราคาหลักสิบรสชาติก็ หลักร้อยเลยนะครับ
เข้าใจไหมครับรู้ไหมลูกห้ามดื้อ
นครพนมเนี่ยมี ร้านอาหารเช้าอยู่เยอะเลยนะครับ แต่ร้านนี้ เปิดใหม่ครับ เปิดใหม่เพิ่ง อร่อยมากครับหมดภายในพริบตา อาหารเช้ามื้อนี้วันนี้ของผมครับที่ โรงแรมศรีเทพครับอยู่หน้าโรงแรมศรีเทพครับก็เป็น อาหารเช้า Eat Morning นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับอร่อยครับแล้วก็ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ตอนนี้นางเอกช่องเรากำลังอิ่มเอมอยู่กับ ขนมปังยัดไส้ครับ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะครับนึกถึงอาหารเช้าก็เราแวะเวียนมาลองชิมดูครับอันนี้ก็เป็น ร้านที่ผมแนะนำมาอีกหนึ่งร้านเพิ่มเติมนะครับ ในช่วงของการท่องเที่ยวนะครับแวะมานครพนมก็อยู่บนถนนศรีเทพนะครับ หน้าโรงแรมศรีเทพ นะครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ ก็เมื่อสักครู่นี้ผมทานอาหารที่ Eat จริงๆแล้วคำว่า Eat Morning นี่ก็คือเป็นชื่อของเจ้าของร้านซึ่ง แกเป็นพี่ที่ผมรู้จักมานานแล้วนะครับแล้วแกมีฝีมือด้าน พูดง่ายๆแกเป็นเชฟอาหารทางด้านอาหารไทยอาหารหลากหลาย นะครับก็ มีประสบการณ์พอสมควรครับสำหรับพี่อีทที่นั่งข้างผมเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวขอแนะนำกันแล้วนี่คือพี่อีทครับพี่กฤษ
เก่งประเสริฐ
ประเสริฐครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผู้ชมครับมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ก็วันนี้พี่อีทได้เพิ่งเปิดด้วยนะครับพี่อีทที่นี่
ก็เปิดได้น่าจะสัก3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่ง
ที่ผ่านมาเป็นไงครับผลตอบรับ
ก็ผลตอบรับดีเกินคาด
ดีนะเพราะว่าแต่ผมว่าดีจริงๆว่าตรงนี้ตรงเส้นถนนศรีเทพเนาะ
ดีเกินคาดดีเกิน อือฮึ
แล้วบริเวณที่ตั้งเนี่ยอยู่หน้าโรงแรมศรีเทพด้วยเป็นจุดที่เรียกว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านของฝากหรือเป็นชุมชนคนในพื้นที่หรือใกล้โรงแรมที่พักของคนมาเที่ยวนะพี่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับทำให้ตรงนี้มันเป็นจุดที่ผู้คนผ่านไปผ่านมาแล้ว ลองมานั่งดู
ใช่
ซึ่งผมเองมาครั้งแรกก็ยังตกใจเอ้ย เอ้านี่มันที่ที่ผมรู้จักนี่หว่ามาเปิดอาหารร้าน เลยมานั่งชิมก็ถือว่ากาแฟก็ ผมชอบเข้มๆแต่ก็ถือว่ากินได้ครับผสมนมผมไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว
ครับ
กาแฟก็อร่อยครับเพื่อนๆครับผู้ชมครับแล้วก็อาหารเช้าเมื่อเช้านี้ที่ผมทานไปก็มี ไข่กระทะร้อน
ไข่กระทะครับ
กระทะร้อนด้วย
กระทะร้อนครับ
ไม่ใช่กระทะอลูมิเนียมหรือสแตนเลสอะไรที่วางนะครับเป็นกระทะร้อนร้อนเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ขนมปังใส่ไส้มันจะเหมือนอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าอะไรครับ
ครับ เป็น
ตัวของฝรั่งเศสนะผมแนะนำไป
เป็นคล้ายๆเหมือนกับแฟรงค์เบดนะแต่ที่นี่แถวนี้เขาจะเรียกเป็นข้าวจี่เป็นภาษาพื้นบ้าน
ข้าวจี่ ใช่ข้าวจี่
เป็นภาษาพื้นบ้าน
ก็ขนมปังกรอบนอกนุ่มใน
ครับ
ก็ถูกสไตล์ผมเลยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรสชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ อาหารพวกเส้นพวกอะไรซึ่งผมยังไม่ได้ทาน
ครับ
เอาไว้วันหน้าแต่วันนี้อยากให้พี่อีทแนะนำเองดีกว่าว่าที่ร้าน
ครับผม ครับ
Morning Eat เนี่ยอาหารเช้าเนี่ยเฉพาะอาหารเช้าอย่างเดียวเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้าจนถึง11 โมงครึ่งหรือประมาณเที่ยงนะครับทุกวันทุกวันนะครับ ถ้ามีวันหยุดก็น่าจะเป็นหลังเทศกาลเช่นเพื่อที่จะให้เด็กๆที่เขาทำงานกลับตามมาก็ได้พักผ่อนบ้าง
ช่วงวันหยุดต่อเนื่องหรือเทศกาลต่างๆเนี่ยผมว่าถ้าจองได้ก็จองนะ
ใช่ครับ จองครับ
โต๊ะเต็มแน่เลย
เพราะว่า
นะครับ
แม้กระทั่งลูกค้าหลายๆท่านที่อยู่ต่างจังหวัดมาก็ จองโต๊ะมา ว่ามาเมื่อไหร่
อืม
เวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยเราสำรองโต๊ะไว้ให้
ครับ แล้ววันนี้รู้สึกเอาของฝากมาวางจำหน่ายด้วยผมเห็นหลายอย่างแล้วก็จะอุดหนุนพี่อีทด้วย
ครับผม ก็มีหมูยอนะครับเป็นหมูยอ
ครับ
รสชาติดีมากแล้วก็เป็นมีหมูยอทอดแล้วมีหมูยอทอดที่ใส่ผักชีลาว
ครับ
นั่นก็จะเป็นรสชาติแล้วก็กลิ่นอีกแบบหนึ่ง
ผมแนะนำนี่ดีกว่าน้ำสลัดอร่อยมากอร่อยจริงๆ
อ่าฮะ
นะครับราคายังไงครับพี่อีท
เอากิโลหนึ่ง240เป็น
กิโลละ240 น้ำสลัดนะครับการันตีเลย
ครับผม เพราะว่า น้ำสลัดนี้เป็นน้ำสลัดโบราณซึ่งเราไม่ใส่มายองเนสเลยเราใช้ไข่แดง
และที่สำคัญ ไม่มีสารกันบูดด้วย
ไม่มีเราไม่ใส่
ขอให้อยู่ในตู้เย็นอยู่ได้เป็นปีจริงๆครับไม่เสียจริงๆ
ประมาณ
อ่า
นู่นแหละฮะประมาณนั้นขอให้อยู่ในตู้เย็น
ใช่ฮะอยู่ในตู้เย็นอย่างเดียวครับเพราะว่าเรามีคนทดลองแล้ว
ขอให้อยู่ในครับ ครับ
พี่มิ้นตากล้องเราบอกว่าถึงที่อยู่เป็นปีจริงๆนะฮะก็อย่างอื่นครับพี่แนะนำเลยอาหารมีอะไรบ้าง
คืออย่างนี้ ผมแนะนำก็คือว่าไข่กระทะเนี่ยเอาอันดับแรกก่อนซึ่งมาที่ร้านนี้ ลูกค้าทุกท่านต้องสั่งไข่กระทะเพราะว่าหนึ่งไข่กระทะของเราเนี่ยมันจะมีผักอย่างเช่น ผักซึ่งเป็นเครื่องเคียงก็มีบรอกโคลีมะเขือเทศแตงกวา
ครบเลย
ครบเพื่อที่จะให้ ในกระทะกระทะหนึ่งเนี่ยมีสารอาหารครบถ้วนและที่สำคัญก็คือเราไม่ใส่น้ำมันเราไม่ใส่เนยเลย
อืม
ทำ หลายท่านคงจะถามว่าเอ๊ะแล้วมันไม่ติดกระทะ คือผมใช้ไข่ก็คือไข่ของเราเนี่ยเราไปออนเซ็นมาก่อน
อ๋อไข่ออนเซ็นก่อนด้วยแล้วค่อยจะมาใส่ในกระทะร้อน
เราไปออนเซ็นมาก่อน ใช่ครับและ ไม่ใส่ในกระทะร้อน
โอ้ผมว่าเออใช่ไข่ทำไมมันดูเป็นรูปเป็นทรง
แล้วเราไม่ใช้น้ำมันครับ ใช่ครับทีนี้ก็คือเราที่เราไม่ใช้น้ำมันเพราะว่าหนึ่งเราจะลดพวกไขมันเนี่ยเหลือให้มันมีน้อยมากที่สุด นะครับแล้วก็ในส่วนเครื่องเคียงก็จะมีแฮมแล้วก็หมูสับกุนเชียงหมูยออะไรนี่หลากหลายรสชาติ
โอ้เยอะเลยใช่
ครับ ครับผมแล้วก็ อันที่สองก็คือสลัดโบราณ
สลัดโบราณ
เป็นสลัดโบราณพื้นบ้านนะครับแล้วก็มีอีก ข้าวเปียกเส้นหรือก๋วยจั๊บยวน
ครับ
นะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกข้าวเปียกเส้น แต่ภาษากลางๆก็ก๋วยจั๊บยวนอะไร แล้วก็มีที่นี่ก็จะมีข้าวต้มปลากระพงส่วนปลากระพงเนี่ยเราใช้เนื้อปลากระพงเป็นตัวใหญ่ ตัวละประมาณ4 โลกว่าๆซึ่งแล่เอาแต่เนื้อ
ก็พูด ง่ายๆคือเป็นอาหารเช้า
อาหารเช้า
อาหารเช้าจริงๆเลย
จริงๆเลย
ตั้งแต่เริ่มเวลาตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่
ครับผม
ตี 5 6 โมง
ตี 5:30นี้ก็ทานได้แล้วครับ
ตี 5:30ก็เปิดแล้วโอ้จนถึงบ่ายสองด้วยนะฮะ
บ่ายสอง
บ่ายสองก็จะเป็นพวกต้มเส้นข้าวเปียกอะไรก็ได้
อะไรประมาณนั้นครับ
โอเคเลยครับพี่ก็ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับEat Morning หน้าโรงแรมสีเทพถนนสีเทพ
Morning Eat
Morning Eat เนี่ย
นะ Morning Eat Morning Eat
สลับกัน Hello Morning Eat ทักทายกับพี่ได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นพี่ชายที่ใจดีครับบริการดีด้วยสำหรับที่นี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผม
สำหรับผมเองแนะนำช่วงกับ กินกับโต้งนะครับในของช่องของผมนะครับกินเที่ยวกับโต้งวันนี้แนะนำ Morning Eat ของพี่อีทครับขอบคุณพี่อีทมากครับผมครับสวัสดีครับร่ำรวยครับพี่อีท
ครับผม ครับครับครับขอบพระคุณครับขอบ เช่นเดียวกันครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับแล้วก็คลิปนี้เช้านี้กินอะไร Morning Eat เท่านั้นครับ